ครับ หลังจากที่คั่วเสร็จนะครับ เราก็มารีแพ็ค นี่เป็น Arabica 100% ที่ลูกค้าสั่ง 10 กิโล 1 กิโลแพ็ค 250 กรัม 4 ถุงนะครับ เป็นกาแฟคั่วกลาง ส่วนกาแฟหม้อนี้เป็นกาแฟ Robusta คั่วเข้ม ไซส์ 18 นี่เป็นกาแฟสารหรือเมล็ดกาแฟดิบที่ยังไม่คั่ว คั่วมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ก็คือกาแฟ Robusta คั่วเข้มครับ ไซส์ 18 หลังจากที่แพ็คแล้วก็ซีลเสร็จนะครับ เราจะมาเขียนวันที่ ใส่ท้ายซอง วันที่ 28 27